เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
เหรอ เหรอคะ เอ๊ะแล้วตอนนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่านะ กระชังอันไหนอะอันเล็กหรืออันใหญ่ที่จะมีปลาสีส้ม
คนเราพึ่งพาสายน้ำ ดื่มกิน
และนี่เรือของใครอะ
ใช้ประโยชน์ตลอดชีวิต
ใช่เรือของที่บ้านกนกวัน
สายน้ำ จึงมีความหมาย มีความสำคัญกับทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนปลายน้ำ
โต๊ะเหรอ ตอนนี้มันกำลังบิน
คนกลางน้ำ หรือว่าคนต้นน้ำ
แม่น้ำลำธารคูคลองต่างมีที่มามีแหล่งกำเนิดนะคะวันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาไปดูต้นกำเนิดของแม่น้ำเลยแม่น้ำซึ่งเป็นชีวิตจิตใจของคนจังหวัดเลยและละแวกใกล้เคียงค่ะไปดูว่าสภาพต้นน้ำแม่น้ำเลยเป็นอย่างไรนะคะในขณะเดียวกันเด็กๆบ้านโนนพัฒนาจังหวัดเลยจะพาเราลัดเลาะบริเวณต้นน้ำเพื่อจะไปดูปูชนิดหนึ่งเรียกกันว่าปูหินมันทำไมถึงไปอยู่ที่นั่นหน้าตามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันค่ะรวมทั้งไปดูว่าเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำเครื่องมือหาอยู่หากินพื้นบ้านของที่นั่นเป็นอย่างไรสักครู่ค่ะ
ปุ้ง ตงโอโอโจโอจีโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วครับ โอ้ย
ตัวนึงเข้าไปไหนคะ
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ ไทเกอร์ D4D
หยดน้ำใสใสไหล
แล้วครับ
รินจากพนา ลงจากฟ้าสู่ป่ามาฝากดิน
โอ้ได้แฮะได้แฮะ
วิทย์ เด็กชายนิรุตลานทจันทร์ชอบเล่นดอกไม้หมุนมากค่ะ ตามกลุ่มพี่ๆเข้ามาหาปูเมื่อไหร่ หมุนดอกไม้เล่นก่อนอื่น หน้าร้อน นอกจากมีของเล่นถูกใจวิทย์แล้ว ที่สำคัญคือมีอาหารแสนอร่อยอย่างปูหิน ปูหิน เป็นปูน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก อาศัยอยู่ในลำน้ำสายเล็กๆแห่งนี้ด้วยค่ะ ปูหิน ซ่อนตัวอยู่ในรูลึก นักล้วงปูมืออาชีพอย่างโต้ง เด็กชายสุริวงศ์ศรีบุรินทร์ วุฒิ เด็กชายสราวุธลานทจันทร์ เชิด เด็กชายศิรศาสตร์ วังคีรี รวมทั้งวิทย์ สมาชิกรุ่นเล็กของกลุ่ม ใช้เสียมและมือเป็นอุปกรณ์หลักค่ะ
จะเป็นปู ทึกน้ำมีพุท
ลำน้ำสายเล็กๆแห่งนี้ เป็นหนึ่งในน้ำหลายสาย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเลย เป็นแหล่งอาศัยสำคัญของปูหิน บริเวณไหนมีหรือไม่มีต้องสังเกตให้ดีค่ะ
ปูที่มี ขี้โคลน เต็มอยู่หน้ารูครับ เต็มปกอยู่ครับเอาขี้โคลนไปอัดไว้ครับ
จากประสบการณ์ รูนี้มีสิทธิ์ลุ้นค่ะ
ลึกจัง มุด จกนี่ไว้ ปุ้ง ต้องโอโอโจโอเจโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วครับ โอ้ย เฮ้ย ไรคาเตเขามีศักดิ์ศรี โอ้ย โอ้ย โอ้ยต้องรีวข้างเออ ไม่ขายเอาไปเลี้ยง เอา โอ้ไข่ กิน กินเลย ล้มเลย
นอกจากประมือประลองยุทธกับปูหินกันแบบมือต่อมือตัวต่อตัวแล้ว ยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ช่วงเดือนเมษาครับ มันที่ออกมาให้คนจับเอากรงไก่ไปล่อครับ คันเอาโครงไก่ไปล่อเอาง่ายๆครับ คันออกมาคุบเอาครับ ก็ใส่ไล่ครับ
หน้าแล้ง ปูหินขุดรูอยู่ทั่วไป เด็กๆบอกว่า เดินหา ขุด ล้วง ได้ตลอดทั้งลำน้ำค่ะ
นี่จะไปไหน ปูน้อย อะไรปูใหญ่นะ เล็กๆเอง อยู่ไหน เนี่ยเอานี่ก่อน
หยดน้ำใสใสไหลรินจากพนา ลงจากฟ้าสู่ป่ามาฝากดิน ให้ดอกไม้แย้มบานผีเสื้อได้โบยบินหลั่งไหลรินรดใจให้ผู้คน มีเด็กน้อยน้อยล่องลอยในลำธาร มีอาหารให้กินให้อาศัย
ใช่ไหม
มีความรักผูกพัน ธรรมชาติยิ่งใหญ่ให้น้ำเลยหลั่งไหลชั่วนิรันดร์
ปูหินมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปูเจ้าพ่อหลวง พบมากตามต้นน้ำที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ เด็กๆบอกว่ากระดองแข็งและมีสีคล้ายหิน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ ตัวโตเต็มที่มีขนาดใหญ่เกือบเท่าๆฝ่ามือผู้ใหญ่เลยทีเดียว จับปูด้วยมือเปล่า บางครั้งก็พลาดพลั้งคู่ต่อสู้อย่างนี้ล่ะค่ะ
ดึงเลย
นี่มือ
นอกจากระวังปูหนีบต้องระวังงูด้วยค่ะ ปูหินเป็นเพียงหนึ่งในสัตว์น้ำหลายๆชนิด ที่เป็นแหล่งอาหารของเด็กๆและคนบ้านโนนพัฒนาได้พึ่งพาอาศัยและฝากชีวิตไว้กับต้นน้ำแห่งนี้
กุ้งครับ ปลา หอย นิ่วครับ ปูครับ อยากให้มีปูหินเยอะๆครับ มีสิ่งที่จับได้ครับ โดยใช้มือครับมีปูหินปลา อยากให้จับปลาด้วยมือได้ครับ
หาอยู่หากินหาปูหินมานานวุฒิรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ
เพราะถ้าไม่มีต้นไม้ก็จะไม่มีน้ำครับเพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับ ปูหินก็จะขึ้นไปหมกก็ตายครับ เพราะไม่มีน้ำอยู่ครับ เขาเบียร์ครับ เขาเอาโครงไก่ใส่ยาครับ แล้วก็มากินเขาเอาง่ายครับมัน เสื้อครับมันเสื้อ มันเหมือนปูหินเจอะครับ
ห้วยห้อมแหล่งหาปูหินของวุฒิและเพื่อนๆ เป็นหนึ่งในสายน้ำหลายๆสายที่ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำเลย แม่น้ำแห่งชีวิตของคนบ้านโนนพัฒนา เดี๋ยวมาดูกันว่า ชีวิตคนต้นน้ำเลยพึ่งพาอาศัยหาอยู่หากินกับแม่น้ำสายนี้อย่างไรสักครู่ค่ะ
เฮ้ย
ที่มันบ่มีค่านะ บ่มีค่า
ทุ่งแสงตะวัน
ซบอยู่น้ำนิ่งๆเลอะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
แม่น้ำเลยเป็นเหมือนครัวอาหารสดของคนบ้านโนนพัฒนา อยากกินอะไรก็พกสวิงชวนกันลงแม่น้ำเลย เด็กๆอย่างกุ้ง เด็กหญิงยุวดีสีชมพู และเพื่อนๆ คุ้นเคยกับวิธีการหาอยู่หากินแบบนี้
ปูค่ะ หอยแล้วก็กุ้งแล้วก็ ปลาผ่านค่ะ ดูที่ใบไม้ค่ะ ให้มีใบไม้เยอะแล้วก็มันจะมี กุ้งอะไรอยู่ตรงนั้นหมดค่ะ
ช่วยกันหาช่วยกันตักหลายๆคน ไม่กี่นาทีก็ได้สัตว์น้ำนานาชนิด
ปลาคนเคนครับอ่ะ โอ้ปลาคนเคนปอนปล่อยเลย จับมั่วก่อน ปลาคนเคนครับ มันชอบอยู่ตรงลืบหินครับ นี่นะ
หอยหอมมีลักษณะคล้ายหอยขมค่ะ หาง่ายด้วยมือเปล่า เกาะอยู่ตามก้อนหิน นอกจากเอาไปแกงได้แล้ว ยังเอาไปเป็นเหยื่อดักปลาได้ด้วย เด็กๆเรียนรู้วิธีการหาอยู่หากินจากชีวิตประจำวัน
ที่นะอันดี
ไซเป็นหนึ่งในเครื่องมือพื้นบ้านหลายชนิด
มีตุ้มแล้วก็มีมองแล้วก็ มี
ไซ
ไซแล้วก็
มีขา ขาค่ะ ขาแล้วก็ที่ไม่เคยเห็นเลย มันยาวกว่านี้ค่ะ
ตุ้มเอาไปใส่ไปดัก
ปุ่ม
ไซก็เอาไปดักปลาผ่าน
ใส่เหยื่อเรียบร้อยก็เอาไปวางได้เลยค่ะ แม่น้ำเลยมีต้นกำเนิดจากภูหลวง คนต้นน้ำบ้านโนนพัฒนาได้พึ่งพาใช้ประโยชน์มานาน เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งรวมของสัตว์น้ำน้อยใหญ่
ที่มันบ่มีค่านะ บ่มีค่าหึง <laughs> อีปุ่มมันซอบอยู่น้ำนิ่งๆ แล้ว อยู่น้ำใบไม้ครับ คันมันมีค่าแบบนี้ คันมีค่าสีค่าให้มันไกล มันนี่กลายเป็นอีกกองเกาะครับ ถ้า ขันห้างมันหลุดโอเค มันเป็นยากาบ ตามอยู่มันยืนตามร่องครับยากาบครับ มันร้องเหมือนเป็ดครับ ตัวมันลายๆครับ
อีปุ่มเป็นตัวอ่อนของอึ่งชนิดหนึ่ง ชื่ออึ่งกรายลายเลอะ อาศัยอยู่ตามแหล่งต้นน้ำ พบอีปุ่มอยู่ที่ไหน แสดงว่าที่นั่นคุณภาพน้ำอยู่ในระดับดี เพราะเป็นตัวอ่อน มีชีวิตได้ในน้ำที่มีออกซิเจนสูงเท่านั้น จึงเป็นตัววัดความสะอาด ความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ รวมทั้งเป็นอาหารชั้นดีของคนที่นี่ด้วยค่ะ
ไปบกก็มีครับ บกไปแกงครับ แซ่บดีครับ
เด็กๆบอกว่าแม่น้ำเลย เปรียบเหมือนครัวของคนในชุมชน ใครอยากกินอะไร ชวนกันลงน้ำ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
หยดน้ำใสใสไหลรินจากพนา ลงจากฟ้าสู่ป่ามาฝากดิน ให้ดอกไม้แย้มบานผีเสื้อได้โบยบินหลั่งไหลรินรดใจให้ผู้คน มีเด็กน้อยน้อยล่องลอยในลำธาร มีอาหารให้กินให้อาศัย มีความรักผูกพัน ธรรมชาติยิ่งใหญ่ให้น้ำเลยหลั่งไหลชั่วนิรันดร์
บ้านโนนพัฒนาเป็นหมู่บ้านต้นน้ำ ชาวบ้านมีแม่น้ำเลยเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญ ขณะเดียวกันก็ทำไร่ลูกเดือยเป็นอาชีพหลัก เด็กๆบอกว่าผลกระทบจากการทำไร่ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำค่อยๆลดน้อยลง
แต่ก่อนถ้าไปหาปลาก็ได้ตั้งไฟไว้ก่อนครับ เพราะว่า จะได้กินอยู่แล้วครับ แต่ก่อนปลาเยอะครับ และมีปลาตัวใหญ่กว่านี้ครับ เดี๋ยวนี้มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับปลาตัวใหญ่ครับ เพราะว่าเขาโยนระเบิดปลาครับเบียร์ปลาช็อตปลาครับ ฆ่าหญ้าให้มันตาย แล้ว ก็ทำไร่ครับ แล้วถ้าฝนตกลงมา น้ำยาฆ่าหญ้าก็ไหลสู่แม่น้ำเลย ทำให้ปลาตายและให้น้ำเลยเน่าด้วยครับ
ในอดีต แม่น้ำเลยเคยอุดมสมบูรณ์ และเป็นเหมือนสายน้ำแห่งชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบัน ความสำคัญของแม่น้ำเลยยังคงอยู่ ถึงแม้ความอุดมสมบูรณ์จะลดน้อยลง อนาคตจะเป็นเช่นไร ชีวิตของแม่น้ำสายนี้อยู่ในมือของลูกแม่น้ำเลยทุกคน
แม่น้ำเลยเป็นที่พึ่งพาเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ของคนจังหวัดเลยและละแวกใกล้เคียงมานานแล้วนะคะ แต่ว่าระยะหลังเริ่มมีปัญหาค่ะ อย่างเช่นมีการระเบิดปลา ใช้ยาเบื่อปลา รวมทั้งการใช้สารเคมียาฆ่าหญ้า ซึ่งสารเคมีต่างๆ เหล่านี้ก็จะไหลไปสะสมอยู่ในแม่น้ำเลย แม่น้ำเลยจะเป็นที่พึ่งพาได้ยาวนานเพียงใด ยั่งยืนเพียงใด ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของคนจังหวัดเลย และคนที่รักแม่น้ำเลยค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ
ทำไปขายแล้วก็ไปซื้อขนมซื้อก๋วยเตี๋ยว